เมื่อก่อนใครจะเชื่อว่ามนุษย์และ robot จะสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างปลอดภัย แต่วันนี้ Mitsubishi Electric ของเราสามารถทำได้แล้วค่ะ กับ Collaborative Robot อย่าง MELFA Assista ค่ะ และในวันนี้นะคะ ใหม่ก็มีแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาสาธิตวิธีการใช้งานของ MELFA Assista หรือที่เรียกสั้นๆว่า cobot กันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมไอซ์ Robot Solution Consult ครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะ อยากจะให้คุณไอช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่า โดยปกติแล้วเราใช้ robot ในโรงงานอุตสาหกรรมอย่างไรบ้างคะ
สำหรับเจ้าตัว robot อุตสาหกรรมนะครับ เราจะใช้ในงานที่ก่อให้เกิดความอันตรายต่อมนุษย์ เช่น การหยิบจับชิ้นงานเข้าเครื่อง การจัดเรียงชิ้นงานที่มีน้ำหนักมากๆ หรือนำไปใช้ในงานที่ต้องการความแม่นยำที่สูง และก็มีกระบวนการซ้ำๆแบบเดิม เช่น การประกอบชิ้นงานอิเล็กทรอนิกส์ หรือการตรวจสอบชิ้นงานร่วมกับกล้อง Vision Sensor เป็นต้น
อ๋อ อย่างนี้มันก็จะช่วยลดความเสี่ยงที่ก่อให้เกิดอันตรายและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะครับ อีกทั้งยังเป็นการลดข้อผิดพลาดในการทำงานด้วยครับ
และ cobot ตัวนี้มีลักษณะและทำงานอย่างไรบ้างคะคุณไอซ์
สำหรับเจ้าตัว cobot ตัวนี้นะครับ จะมีรูปร่างที่ค่อนข้างโดดเด่นและทันสมัย รองรับน้ำหนัก payload สูงสุดได้ถึง 5 กิโลกรัม สามารถกันน้ำ กันฝุ่น ตามมาตรฐาน IP54 มี Maximum Reach Radius ยาวสูงสุดถึง 910 มิลลิเมตร ตรงตามคอนเซปต์ Triple Easy นั่นก็คือ Easy Control Easy Programming และ Easy Connecting ครับ
และคอนเซปต์ที่ว่า Triple Easy นี่มันเป็นยังไงเหรอคะคุณไอซ์
หนึ่งเลยนะครับ ก็คือ Easy Control เราจะมี Operation Button ทั้งหมด 6 ปุ่มที่อยู่บนตัว cobot สามารถใช้ในการตั้งค่าตำแหน่งและสั่งการทำงานของ cobot ได้อย่างง่ายดายเลยครับ 2 เลยนะครับ ก็คือ Easy Programming เราจะทำงานผ่านตัว RC Vision Box โดยที่ผู้ที่ไม่มีความรู้ความสามารถด้านโปรแกรมก็สามารถใช้งานได้ครับ 3 นะครับ ก็คือ Easy Connecting สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ภายนอกได้อย่างสะดวก เพื่อการสร้างสรรค์การใช้งานที่หลากหลาย ด้วยการเชื่อมต่อกล้อง Vision Force Sensor และก็ Hand Gripper ครับ
จากที่ฟังคุณไอเล่ามานั้นดูเหมือนว่า cobot ตัวนี้จะใช้งานได้ Easy สมชื่อเลยนะคะ เพียงแค่จำคอนเซปต์ Triple Easy ก็สามารถใช้งานได้แล้ว ถ้าอย่างนั้นใหม่รบกวนขอลองใช้หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยแหละครับคุณใหม่ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาตั้งค่า step การทำงานของเจ้า cobot ตัวนี้กันก่อน โดยการที่คุณใหม่สามารถลาก drag and drop ของโปรแกรมอย่างนั้นแหละครับ
แค่ลากง่ายๆเองนะคะ
จะเห็นได้ว่าคนไม่ต้องมีความสามารถด้านโปรแกรมก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายครับ
และถ้าไม่อยากลองขยับแขน cobot ตัวนี้สามารถทำได้ยังไงเหรอคะ
ก็ตัวนี้นะครับจะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า direct teaching โดยการที่ว่าเรากดปุ่ม direct teaching นะครับ จากนั้นไฟสถานะจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว เมื่อไฟสถานะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ เราสามารถเคลื่อนที่ robot ได้ตามที่ต้องการเลยครับ
ขอลองทำดูบ้างได้ไหมคะ
ได้ครับ และถ้าหากคุณใหม่ต้องการปรับ Hand Alignment นะครับ คุณใหม่สามารถทำได้โดยการกดปุ่ม Hand ค้างไว้ จากนั้น robot จะทำการตั้ง Alignment ให้อัตโนมัติเลยครับ
อ๋อ แล้วถ้าอยากให้เจ้า cobot หยิบจับชิ้นงานนี่ต้องทำยังไงเหรอคะ
ไม่ยากเลยครับ เพียงแค่คุณใหม่มีชิ้นงานนะครับ แล้วก็ทำการกดปุ่ม Hand นะครับ
ปุ่มนี้นะคะ
ครับ ตัว Hand นะครับจะทำการสั่ง clamp และ unclamp ชิ้นงานให้เองอัตโนมัติเลยครับ
อ๋อ ไม่ยากเลยนะคะ
และถ้าหากว่าคุณใหม่คิดว่าตำแหน่งนี้เราต้องการใช้งานแล้ว คุณใหม่สามารถทำการกดปุ่ม Teach โดยการ Save Position เข้าสู่โปรแกรม RT Visual Box ได้เลยครับ
หมายถึงว่ามันก็จะเข้ามา save อยู่ในนี้เหรอคะ
ใช่ครับ แล้วถ้าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถกดปุ่ม Start เพื่อสั่งเริ่มการทำงานของ cobot ได้เลยครับ
หลังจากที่ได้ลองทำดูแล้วก็รู้สึกเลยค่ะว่าไม่ยากจริงๆ ว่าแต่ว่าเจ้า cobot ตัวนี้จะสามารถทำงานร่วมกับคนได้อย่างปลอดภัยใช่ไหมคะ ใหม่กลัวว่าถ้าสมมติมันกำลังทำงานอยู่แล้วใหม่ยื่นมือเข้าไปใกล้ๆ มันจะไม่เป็นอันตรายใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะครับ เจ้า cobot ตัวนี้นะครับมีฟังก์ชันพิเศษ เมื่อเราเคลื่อนที่เข้าไปใกล้ๆนะครับ cobot จะทำการเคลื่อนที่ช้าลง หรือถ้าหากเราสัมผัสนะครับ cobot จะทำการหยุดและส่งสัญญาณแจ้งเตือนออกมาครับ เราทำการ reset สัญญาณแจ้งเตือนได้โดยการกดปุ่ม reset ครับ
และนอกเหนือจากฟังก์ชันที่เราได้ลองทำไปก่อนหน้านี้แล้ว เจ้า cobot ตัวนี้ยังมีฟังก์ชันพิเศษอื่นๆอะไรอีกบ้างไหมคะ
สำหรับฟังก์ชันพิเศษนะครับ ก็มี Vision นะครับ Vision Sensor ทำงานคู่กับ cobot Force Sensor นะครับทำงานร่วมกับ cobot หรือแม้แต่ Safety Function นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Speed Limiting เป็นการจำกัดความเร็วของ cobot Safety I/O เป็นการตั้งค่าพื้นที่ความปลอดภัยกับอุปกรณ์เสริม Position Limiting เป็นการตั้งค่าตำแหน่งต่างๆของ robot ให้อยู่ในการใช้งานที่ปลอดภัย จะเห็นได้ว่าฟังก์ชันที่กล่าวมานั้น สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย และอีกทั้งยังสามารถทำงานร่วมกับมนุษย์ได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณไอซ์มากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้แก่พวกเรา เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ cobot MELFA Assista มีฟังก์ชันที่น่าสนใจหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ แล้วสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อผ่านทาง Mitsubishi Electric Factory Automation Thailand ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ